รองผู้บัญชาการทหารบกเดินทางเป็นประธานเนื่องในวันการบินทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อระลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของวีรชนนักบินทหารบกที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พลเอก ณัฐวุฒิ นาคะนคร รองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เดินทางเป็นประธานเนื่องในวันการบินทหารบกครบรอบปีที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การบินทหารบกค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี โดยมีพลตรีชูรัตน์ จิพยัคฆ์ ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกให้การต้อนรับ นำตรวจแถวทหารกองเกียรติยศพร้อมทั้งนำคณะนายทหารตลอดจนผู้แทนหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ถวายพานพุ่มสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรกรรมเจ้าหน้าที่การบินทหารบกจากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้เดินทางไปยังหอประชุมกองบัญชาการศูนย์การบินทหารบก เพื่อนำเหล่าข้าราชการชาวการบินทหารบกและคณะสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การบินทหารบก ร่วมประกอบพิธีสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่วีรชนชาวการบินทหารบก และระลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของนักบินทหารบกที่ได้สละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติในสมรภูมิรบต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาและเพื่อนทหารนักบินทหารบกเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีศูนย์การบินทหารบกกำหนดให้เป็นวันการบินทหารบก เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ร่วมกันแสดงออกและน้อมรำลึกถึงวีรกรรมของเจ้าหน้าที่การบินทหารบกทุกนายในอดีต ทั้งนี้รองผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินของนักบินทหารบกชั้นกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่หน่วยและกองทัพบกจำนวน สามสิบสี่ คนและมอบโล่กำลังพลดีเด่นแก่ข้าราชการกำลังพลของศูนย์การบินทหารบกจำนวน หก คน ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานเนื่องในวันการบินทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การบินทหารบกภายใต้การนำของพลตรีชูรัตน์ จิพยัคฆ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกท่านปัจจุบัน มุ่งเน้นการพัฒนาหน่วยโดยใช้ยึดหลักนโยบายของกองทัพบกเป็นหลักสำคัญในการดำเนินงานใช้หลักธรรมาภิบาลอย่างเหมาะสม มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมการรู้หน้าที่มีวินัยของกำลังพลทุกนายและตามศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ ยุทโธปกรณ์ของหน่วยจะต้องได้รับการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตามเกณฑ์ที่กำหนด การบริหารทรัพยากรการบินและการตรวจสอบและการจัดมาตรฐานการบินของหน่วยบินอย่างเคร่งครัดและนำเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนากิจการของศูนย์การบินทหารบกให้มีความพร้อมและความปลอดภัยในการตอบสนองต่อนโยบายและภารกิจของกองทัพบกอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจากอดีตจนถึงปัจจุบันศูนย์การบินทหารบกได้ดำเนินงานมาบรรจบเป็นปีที่ เจ็ดสิบสาม โดยมีภารกิจการปฏิบัติที่สำคัญในห้วงปีที่ผ่านมาครอบคลุมพื้นที่ทางบก ห้าพัน หกร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร รวมทั้งการถวายงานสนับสนุนอากาศยานในภารกิจเฮลิคอปเตอร์พระราชทานพาหนะในขบวนเสด็จ เพื่อถวายพระเกียรติ และถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้การสนับสนุนอากาศยานในการฝึกร่วมผสมในทุกพื้นที่ ทุกรหัสการฝึกที่มีการใช้อากาศยานในการฝึกร่วมกับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ และอีกภารกิจหนึ่งที่ชาวการบินทหารบกรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการใช้ยุทโธปกรณ์ของหน่วย ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆ ในด้านการบรรเทาสาธารณภัยและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติอาทิ สนับสนุนภารกิจการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ โดยใช้อากาศยานของกองทัพบกและการใช้อากาศยานสนับสนุนภารกิจส่งผู้ป่วยทางอากาศในพื้นที่ห่างไกล เพื่อลดระยะเวลาเดินทางในการส่งผู้ป่วย ลดความเสี่ยงในการสูญเสียเพิ่มเวลาในการดำเนินการทางการแพทย์เป็นต้น ซึ่งหน่วยได้เตรียมการด้านการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลและเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยาน
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนการบินทหารบก
ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติทั้งกลางวันและกลางคืนมาโดยตลอด
ได้แปรสภาพเป็น กรมการบินทหารบกหน่วยบินหนึ่ง
สำหรับประวัติการจัดตั้งหน่วยบินทหารบกนั้นถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
กองบินที่กองทัพบกได้จัดตั้งไว้เดิมได้รับการปรับปรุงตามลำดับเป็นกองบิน และการจัดตั้งกองบิน
โดยเริ่มจัดตั้งแผนกวิชาการบินตรวจการโรงเรียนปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่
ทั้งได้บรรจุอากาศยานเข้าประจำการในกองบินหนึ่งเพิ่มเป็นจำนวนมาก
เพื่อปฏิบัติภารกิจตรวจการและปรับการยิงปืนใหญ่ซึ่งได้มีการวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องครั้นในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบ
ในที่สุด กรมการบินทหารบกก็ได้แปรสภาพเป็นศูนย์การบินทหารบก ในวันที่ยี่สิบกันยายน
ได้แปรสภาพเป็นโรงเรียนการบินทหารบกเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบและได้รับการพระราชทานนามค่ายว่า
ทั้งนี้เพื่อขยายขีดความสามารถในการปฏิบัติการบินสนับสนุนกองทัพบก
ค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั่นเอง
เป็นส่วนร่วมและต่อมาในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่
กองบินหมายเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์
โรงเรียนการบินทหารบกได้ย้ายที่ตั้งจากศูนย์การทหารปืนใหญ่มาตั้งณปัจจุบันบริเวณเขาสะพานนาค
ประกอบไปด้วยประการแรก หนึ่ง วางแผน อำนวยการ กำกับการ
และในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าโรงเรียนการบินทหารบกได้แปรสภาพเป็นกรมการบินทหารบกเพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับภารกิจจนกระทั่งในปีพุทธศักราช
และดำเนินการศึกษาเกี่ยวกับกิจการการบินของกองทัพบก สอง ดำเนินการวิจัย พัฒนา ระบบความนิยม และนำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง
สองพันห้าร้อยยี่สิบได้แปรสภาพอีกครั้งเป็นศูนย์การบินทหารบก โดยได้รับพระราชทานนามค่ายซึ่งเป็นที่จัดตั้งของศูนย์การบินทหารบกในปัจจุบันว่า
หกกองบังคับบัญชาหน่วยทหาร กระทรวงกลาโหมกำหนด มีผู้บัญชาการศูนย์การบิน
ค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา
เป็นผู้บังคับบัญชา
โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จมากระทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกทั้งได้รับมอบ อีกทั้งได้รับความ ในการปฏิบัติภารกิจ ที่ประเทศต่างๆ ซึ่งการบิน ว่า ต่อ การ เมื่อ